สวัสดีครับ เอฟ ซี น้าตี๋มีดเดินป่าออนทัวร์ครับ วันนี้อยู่ในช่องรองนะครับ ช่องออนทัวร์ครับ มีขวานอีกแล้วครับ ขวานชุดใหม่ครับ <laughs> ขายดีมากๆครับ ขายดีมากๆ เป็นขวานขนาดกลางครับ เป็นเหล็ก DC ห้าสิบสาม ซึ่งเป็นเหล็กต้านสนิมนะครับ ยังราคาเดิมนะครับ ไม่ขึ้นและไม่ลงนะครับ ราคาเดิมครับ แบ่งให้กับเพื่อนๆ ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทพร้อมส่งนะครับ ขวานแบบนี้ครับ เพื่อนๆเคยเห็นแล้วเนาะ เคยนำมาแบ่งหลายครั้งแล้วนะครับ ใช้งานดีจริงๆครับ นี่ ใช้งานดีจริงๆนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของตัวขวานกันครับ อ่า นี่ครับ เป็นขวานทรงไวกิ้ง ขัดขาวกึ่งเงา สวยงามมากครับ นี่ดูผิวครับ ตัวนี้ชุบในเตาแข็งอุณหภูมิครับ ความแข็งอยู่ที่ ห้าสิบเก้า ร็อกเวลนะครับ ด้ามจับไม้พยูงครับ เป็นไม้พยูงเวียดนาม สวยงามมาก ดู body ของด้าม ดูนะครับ น้าตี๋จะจับให้ดู นี่ ไม่ได้เล็กมากนะ และไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะครับ พกพาสะดวกสบายนะครับ ความกว้างนะครับของคมขวานนะครับ จากซ้ายมาขวานะครับ ตรงนี้นะครับ จะอยู่ที่ สี่ นิ้วครับ ความสูงก็คือจากคมมีดมาสันมีดนะครับ เอ้ย อ่า คมขวานมาสันขวานนะครับ อยู่ที่ สี่ นิ้วครับ ก็พูดง่ายๆก็ สี่คูณสี่ นะครับ นี่ ยาว สี่ สูง สี่ นะครับ ส่วนด้ามจับครับ วัดจากหัวมาท้ายด้ามครับ ด้ามจับอยู่ที่ สิบจุดแปด นิ้วครับ สิบจุดแปด นิ้ว นี่ น้าตี๋เป็นคนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ เวลาจับด้ามขวาน นี่เห็นไหมครับ อืม ตัวนี้สามารถตัดกิ่งไม้นะครับ ใช้งานหนักพอๆกับมีดขนาด เก้า นิ้ว สิบ นิ้วเลยทีเดียวนะครับ แล้วที่สำคัญครับ มีของแถมเยอะเลยนะครับ ชุดนี้ครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทเพื่อนๆจะได้ตัวนี้ครับ อ่า กันคมขวานนะครับ สองนะครับ มาดูครับ อ่า ใส่เข้าไปนะครับ นี่กันคมขวานแล้วนะครับ หนึ่งอย่างแล้วนะครับ อย่างที่สอง ตัวนี้เป็นห่วง หรือว่าเป็นหูห้อย เอาไว้ร้อยกับเข็มขัด ติดข้างลำตัวนะครับ เวลาใส่ก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ใส่เข้าไปได้เลย นี่ เห็นไหมครับ ห้อยติดข้างลำตัวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวน้าตี๋ให้ดู นี่ครับ ถ้าจะเอาคมขวาไว้ด้านหลังก็เอาไว้อย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทเพื่อนๆจะได้เป็นเซ็ตกล่องแบบนี้นะครับ กล่องแถบแม่เหล็กครับ นี่กล่องสีดำแบบนี้ครับ เวลาใช้งานเสร็จล้างแล้วเช็ดให้แห้งนะครับ ใส่กล่องเก็บไว้ได้เลยครับ เป็นกล่องแถบแม่เหล็ก เดี๋ยวน้าตี๋จะเปิดให้ดูครับ แม่เหล็กจะอยู่ด้านตรงฝาเปิดนะครับ อ่านี่ครับ นี่นะครับ เปิดเลย เปิดเสร็จนะครับ อ่า แล้วก็จะได้เซ็ตกล่องแบบนี้ครับ ที่เห็นสีดำๆตรงนี้เป็นฟองน้ำแข็งนะครับ เป็นฟองน้ำอัดแน่นเลยครับนี่ เพื่อนๆจะได้เซตนี้เลย นี่ครับ สนใจทักทายมาได้เลยนะครับ ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ขวานต้านสนิมใช้งานดีมาก น้าตี๋การันตีเลยนะครับ ใช้งานดีจริงๆนะครับ สนใจทักทายมาได้นะครับ สวัสดีครับ